กันเรื่องนี้นะเรื่องซุปพาวเวอร์เอ่ออะไรนะซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละไม่ใช่ซุป <laughs> มันจะมีทำอะไรดีอะ ซอฟต์พาวเวอร์แต่ละคนนะ
คิดว่าอนาคตอยากจะทำอะไรดีกว่า
คิด ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ
ผมอยาก
ซอฟซอฟต์พาวเวอร์ผมนี่ทำ YouTube นี่แหละผมอ่ะ
ผมอยากทำธุรกิจพอเพียงปลูกผักปลูก เลี้ยงปลาเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูไปนะ
อ๋อจะเป็นเกษตรกรเหรอ
อืม อยากเลี้ยง หมูไม่อยากเลี้ยงหรอกอยากเลี้ยงพวกปลา
หมูหมูก็เลี้ยงได้หมูหมูหมูแบบหมูหมูป่าครับหมูหมูบ้านเราอ่ะ
ปลาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหอยไปนั่นน่ะ หอยขมเลย
เลี้ยงเลี้ยงเป็ดเหรอเป็ดเป็ดแบบเป็ดไล่ทุ่งอะนะ เป็ดไล่ทุ่งใช่ไหมเป็ด
เป็ดไร่ทุ่งเป็ดไร่ทุ่งเลย
เป็ดไม่ใช่เป็ดเทศนะ
เป็ดเทพเลย
เอ้าเป็ดเทศก็กินเนื้อดิ
กินเนื้อมัน กินเนื้อด้วย
นึกว่าเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ดผสมเลยนะทั้งไร่ทุ่งทั้ง
เอา ทั้งไล่ทุ่งทั้งเป็ด เป็ดเทศด้วยกินเนื้อทั้งเอาไข่
เออ เอาไข่ขายด้วย
โอ้สมัยเด็กๆจำได้เหรอ
ถ้าไข่มันหมดสุดแล้วก็ ไม่ต้องขายตัวเรามาทำทำเป็น เป็ดย่างขาย ครับ
อ๋อเป็ดย่างโอ้แต่เป็ดเทศอะราคาดีนะลาบคนก็ชอบนะลาบเป็ดอร่อยนะเป็ดเทศน่ะคนนิยมนิยม
เป็ดอบเป็ด อบเป็ดขายไปนะ ทำอบ อบเป็ดขายทำลาบเป็ดอย่างนั้น
อืม แต่สมัยเด็กๆจำได้นะเมื่อก่อน น้ำท่วมที่กาฬสินธุ์น่ะ
ก็
มันเขาปล่อยน้ำเขื่อนลำปาวอ่ะ
ก็จะเลี้ยงว่าจะเลี้ยงอึ่งสักนิดนึง
เลี้ยงอึ่งด้วย <laughs> โอ้โห
ของของโปรดเนาะของของของโปรดเนาะอึ่งเนาะ
ของโปรดเลยเหรอ
ชอบกินนะลงเหียนครับ
โอ้ยอึ่งผมกินครั้งสองครั้งนะจำไม่ได้แล้วชอบ ส่วนมากกินแต่ไข่มันกับขามันนอกนั้นไม่กิน
เลี้ยงอึ่งให้จำหน่าย
อึ่ง
ไปขาย ทำที่สัก
อ้าวนี่มาเจอแล้วนี่
เซียน
ใส่ตะข่ายแล้วครับ
เซียนไทย
เซียนตะข่ายมาแล้วนี่ครับเนี่ย
กี่เส้นน่ะ
โอ้โห
สามเส้น
เดี๋ยวถอยมาใหม่ๆเลยใช่ไหม
อะไรครับ
ตะข่ายถอยมาใหม่ๆเลย
ไปไหม
ไม่ซื้อกับเราไม่มีไปที่
กี่บาทนะ
ปัดอยู่
กี่บาท
กี่บาท
ไป เอ่อ ร้อยหกสิบห้าครับ
อ๋อร้อยหกสิบบาทโอ้ยพอพอซื้อนะเราเราก็
ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบห้า
เอ้ยแต่ว่าซื้อแหดีกว่าเนาะเรา ตกลงกันซื้อแหกันดีกว่า
เฮียที่จำนายดีกว่า
แหถ้าเห็นฝูงปลาก็ ฟาดเลยแล้วมันพอได้เหรอได้อยู่ได้กินนะนี่
อันนี้ต้อง ต้องใส่ ใส่ขามันใส่ตีนมันไม่ ไม่ต้องใส่เนาะ
ไม่ไม่ไม่ใส่แต่แต่งงอยู่ทำไมเขาเขาไม่ถือขวดน้ำอ่ะ
มันไม่ลอยเหรอเวลาคลื่นมา มันต้องผูก
ปล่อยลงเลยไงมีตะกั่วอยู่
อ๋ออ๋อมีตะกรวดด้วยเหรอ
ตะกัวมัน มันไม่หนัก
เห็นเห็นไอ้ยายคนนั้นมาใส่อ่ะ แกมีใส่กระป๋องอ่ะ ปิดปิดหัวหัวแล้วก็กลางแล้วก็ท้าย
ขึ้นขึ้นซัดขึ้นซัดกันเลยนะ
ข้างบนน่ะมันลอยข้างล่างอะมันหนักเออ
เออขึ้นซัดให้ให้ให้มันลอยไปตามแล้วนะ การใส่ตะข่ายไม่เหมือนบ้านเราแล้วบ้านเราใส่ แบบว่าค้างคืนใช่ไหม ของเขาของเขาใส่ใส่ไปด้วยยามไปด้วยเหรอ
ค้างคืนไม่ได้เลย
<laughs> เออค้างคืนไปได้แล้วไม่รู้มันจะปลิวหายไปไหน
ช่วงน้ำลงก็หายจอมเหรอ
ใช่ยิ่งยิ่งช่วงนี้ลุงลุงคนนั้นนะที่ไม่ออกเรือไปสามวันนะแกเล่าให้ฟังนะว่า ตอนนี้คลื่นลมมันมันมั่วแกว่าเงี้ยสามวันแล้วมันได้ออกทะเล ลมมันแบบหมุนไปทางโน้นทางนี้บ้างโอ้แกเลยไม่ออกเลย ว่าเรือเรือแกมันเรือลำเล็กไง มัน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 ออกไม่ได้แกบอก เพราะว่าลมมันไม่แน่นอนลมมัน ไปซ้ายไปขวาไปอะไรลมมันหมุนนะ เรือเล็กมันออกไม่ได้แกบอก แต่แต่แต่แกบอกเมื่อกี้แกออกได้วันละพันสองพันนะ วันละเจ็ดร้อยก็ได้
อะไร
เรือเล็กอ่ะเรือเมื่อกี้ที่ไปถ่ายเรือเล็กเรือเล็กที่แกออกอ่ะ แกออกกลางคืนอ่ะ
ได้
ก็ตกหมึกบ้างใส่ปลาบ้างได้ปลาเก๋าปลาอะไรบ้างปลากระพงปลาอะไรบ้าง
ปูนาเลี้ยงปูนา
ใส่รอบด้วยเหรอ เออแต่ปูปูนาเขาเลี้ยงกันไหมนี่
เลี้ยง
เลี้ยงอีก โอ้โห
เลี้ยงแต่เขาเลี้ยงนาเขาได้เลี้ยงตามทุ่งนาเขากันไว้
อ๋อ ว่าขนาดปูนาก็ยังเลี้ยงนี่ก็สุดยอดเลยเนาะ ว่าแล้วเกิดผมเกิดอีสานแต่ไม่ได้อยู่อีสานนะ
อันนี้เขาเลี้ยงทุกอย่างเลย มันหากินยากเลยเด้
ใช่ อย่างปูนาที่ใส่กับตำส้มตำบ้านเรานี่ก็เป็นปูนาเลี้ยงอะเนาะ เพราะมันหายากแล้วนะว่าแต่ปูนาถ้าถ้าไปขุดเอาหน้าหน้าแล้งนี่เดือน
มัน หน้านี้น้ำมันเนี่ย
เมเออนั่นนั่นเนี่ยนะมันอร่อยเลยนะ
แกงอ่อม
อ่อมปูนาเคยเคยกินอยู่ ไม่ไม่ได้อ่อมหรอกเมื่อก่อนกินแบบคล้ายๆไอ้อะไรนะเขาเขาทำแบบเอาน้ำมันน่ะเขาเรียกอะไรผมก็ลืมแล้วล่ะ ไปกินไม่กี่ครั้งเอง คล้ายๆเอาเอา เอาเอาเอาไปต้มแล้วไอ้แล้วก็เอามาตำตำตำอ่ะหลนหลนหลน
ล้น
เออหลนปูอ่ะปูหน้านี้อ่ะมันอร่อย ว่าอย่างว่าอาหารอีสานเราเนอะ เอาเอา เอาสเต็กก็มาแลกก็ไม่ยอมมันเนาะ
อืม
<laughs> อร่อยแล้ว
หน้า มันเป็นหน้ามันหน้าแล้งหน้าฝน
แต่แต่ปู
ตามฤดูกาล
ปูหน้าฝนนี้ไม่อร่อยนะ มันไม่มันไม่อะไรเนาะ นี่หน้าเดือนเนี้ย
หน้าฝนเขามาดอง
เดือนเดือนเนี้ย ไม่ว่ากบว่าเขียดเนี่ยไปกด ขุดเอาในนาในอะไรเนี่ย กบเขียดนี่มันเนาะอร่อยนะนี่ แกงกบแกงเขียดอ่อมกบอ่อมเขียดก็อร่อยแล้ว หน้านี้อ่ะ มันก็มันก็ไม่ไม่เหมือนเนาะไม่เหมือนพวกเลี้ยงเอาเนาะกบก็มันมันมันต่างกันนะกบเลี้ยงกับกบนาน่ะ
โอ้เขา กบเลี้ยงมันยังไงไม่รู้อ่ะ
เออมันกินแล้วมันไม่ไม่ ไม่อร่อยอ่ะพูดง่าย
กบนาเนื้อแน่นกว่าเลย
ใช่
กบเลี้ยงมันเนื้อยังไงไม่รู้
เฮ้ยมามามาลุ้นเนี่ย ผมถ่ายนกกระยางเนี่ย ไม่เคยเห็นมันได้กิน ปลาสักทีเลยนี่นี่เนี่ยมันเดินอยู่สองตัวนี่เห็นไหม เนี่ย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  เนี่ยนกกระยางน่าจะนกกระยางทะเลเนี่ย มันเดินซุ่มกินปลา เห็นครั้งเดียวที่มันซุ่มได้ปลาอ๋อได้กินแล้วนี่หว่า
อีกายานม
โอ้พูดไม่ขาดคำได้กินแล้วตัวเล็กตัวเนี้ย นะ โอ้มันใช้ความอดทนสูงมากนะกว่าจะได้กินเนาะ
มันสมาธิดี
เออมันซุ่ม ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเห็นปลาก็
จำศีล
จับกินเลยเหรอเนี่ย
สมา นกกระยางขาว
นกกระยางขาวบ้านเราเนาะ
กระยางขาว
ถ้าถ้าถ้าเป็นบ้านเราก็นกกระยางนาเนาะ แต่นี่เป็นนกกระยางทะเลเนี่ย
นะ ไอ้เขาเนอะ
มันมาจากบ้านเรานั่นแหละจากอีสานเลยนี่มันบินมันมันหากินไม่ได้แถว
เออ
ยางเขา
อีสาน
อ๋อ
แรง
โอ้โหมันบินมาไกลขนาดนั้นเหรอ <laughs> ว่าไป
จริงเลยอพยพตามหาแหล่งอาหาร
อพยพทุกที่แล้วมันไปทุกที่
เอ้ย ไม่ใช่นกนกอะไรที่มันบินข้ามทวีปอ่ะที่มันหนีหนาวอ่ะ
นกปากหาง
นั่นแหละนกกันนั่นแหละ
นกปากห่างเหรอ
เออ นกปากหางนกกระยางแต่ปากตัวใหญ่ปากมันอันนี้มันกินหอย
ไอ้ไอ้นี่มันกินปลานะนั่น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 
อันอันนั้นเขาเรียกนกปากหางตัวใหญ่ดำๆนะ แถวโคราชติมั้ง
เหรอ แต่บ้านเราเขากินไหมนกเนี้ย
ไหน
เนี่ยนกกระยางนกอะไรเนี่ย
เอาอย่าว่ามากินแต่พระฤาษีครับ เขาปลามากินแต่พระฤาษียังวะ
โอ้กินหมดแล้วเนาะแถวบ้านเราเนาะ
ไม่กินแต่เงินปลาปลาเองวะ
มากินแต่
ไม่กินแต่เงินปลาปลา
มากินแต่พระฤาษีครับไอ้ไม่ชี้เห็นป่ะ
มีอะไรสัตว์ป่ากินหมดเลยเนาะบ้านเราโอ้
งั้นพระป้าก็กินอบตอบตแดงหมด
เอา <laughs> ปลาป่าก็ขึ้นคนละครึ่งแล้วเอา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  เอาเอามาเจอนกนกอีกแล้วนกนกนกโอ้นกนก
ไอ้สามตัวมานี่
มันดูว่ามันจะปี้กันเหมือนเมื่อวานนี้เปล่าวะ เอา เฮ้ยไม่ปี้กันว่าวันนี้วะ
วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่
นั่นนั่นนั่น
วันนี้เราขี้อยู่
มันมาหากินอะไรนก กระจอกนกกระจิบเนี่ย นะ วันนี้ไม่ปี้โชว์เลยวะเฮ้ย
<laughs> ขี้แล้วเบื่อแล้วเมื่อวานขี้แล้ว
เออ มาดูนกกระยางดีกว่า นกกระยางทะเลดีกว่า กว่าจะได้กินแต่ละทีมัน ต้องยืนเฝ้ามอง ใช้ความอดทนสูงมากกันเนาะ
จำศีล
พวกพวกสัตว์นี่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนั่นนะ เหมือนเหมือนปลามันขึ้นมาจิกกินอะไรไม่รู้นั่น สัตว์มันไม่มีอะไรเนาะส่วนมากมัน
หากินอย่างเดียว
หากินอย่างเดียวอะ
กินอิ่มก็นอนกิน
กินอิ่มก็นอนพักไม่เหมือนมนุษย์เลยเนาะ มันต้องหาเงินซื้อลูกซื้อซื้อนมซื้ออะไรให้ลูกอีก
มันไม่ต้องใช้เงิน
เออไม่ต้องใช้เงินนะมันนะอยู่สบายเลย
มันไม่เห็นไม่เคยไปจิกเงินสักทีนั่นน่ะมันมีแต่จิกปลาจิกอะไรกินน่ะจิก
แต่แต่ว่าพวกพวกสุนัขหมาแมวมันรู้จักเงินนะ
หนอนจิกอะไร มันไม่ซื้อไม่ได้หรอก
มัน มันมันรู้รู้ว่าเป็นเงินนะมันรู้นะเห็นเห็นไอ้ ไอ้มันลง
มันไม่ได้
ยูทูบ ของของจีนน่ะ
มันไม่ได้หาเงินเหมือนคนน่ะ
ที่ว่าหมามันไปซื้อของไง คาบเงินไปด้วยแล้วก็ ไปหยิบของกับพ่อค้าแม่ค้า
ทอนตังทอนนั่นนะ
ฮะ
เอาไปเอาตังทอนขาขายน่ะ
เออ ถ้าถ้าว่าให้มันน้อยมันไม่พอมันมันมันรอเอาจนให้ได้ครบเหรอ มันรู้ได้ไงไม่รู้เนาะ มันคงไปทุกวันแหละ ให้ดูสองหนุ่มนี้น่าน่าจะ มาใส่ตาข่าย น่าจะมือใหม่เหมือนกันมั้งเนี่ย วันอาทิตย์ด้วยวันว่างวันหยุดเขาแล้ว
ไม่รู้ ไม่ไปใส่เนี่ยหรอ
นั่นไง
ผมใส่ใส่อยู่ที่ใส่ฝั่งนี้แหละ
ยังยัง เออยังไม่ได้ใส่เลย
รอยน้ำขึ้นมา
ดู ดูโรงเรียน
นั่นไงนั่งอยู่นั่นไง ยังไม่ได้ใส่เลยนะ
นี่กำลัง ทำอะไรอยู่
ไม่รู้ว่า มันคงไม่ใช่คนพื้นที่นะ แต่ดูมันที่มันจะใส่ยัง
ประมาณเนาะ
นั่นน่ะเพิ่งกางแหออกเลย เอ้ยเพิ่งกางตาข่ายยังไม่ได้ใส่เลย ว่างๆมันนะเนาะเสาร์อาทิตย์
เป็นตัวเป็นตนเป็นคน
มันหยุดมันก็มาหากินอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราได้แหมาก็ได้ หว่านแหกันล่างงานนี้ แต่หว่านแหก็ใช้ความอดทนนะ
ต้องจอบ
ต้อง
จอบมึงเอา
ต้อง ต้องซุ่มอ่ะ ซุ่มเห็นฝูงมันค่อยฟาดเลยอ่ะ
ต้องจอบยิง ไข่บะแดงผักหวานไข่บะแดงผักหวาน
นู่น
ไอเจอปลาไอเจอปลาแล้วหวานไม่แตกนี่โอ้
เอ๊ะก็อยากตีนอยากอยากตีนทีบตัวเองเลย
<laughs> หว่านแหต้องคน
กำลังขึ้นบึ๊บแล้ววันนี้ไม่แตกโอ้ย
ชำนาญงานเหรอ
นั่นแหละเจ็บใจด้วยเนาะ
เนาะ วันที่รอได้เนาะ
เออ ว่าจะรอได้เนอะ แต่แต่เซียนแหบ้านแถวบ้านเรา เขาเขาเขาต้องเห็นในภาษาอีสานเขาเรียกมันมันบ้อนเนาะ
บ้วน แบบบ้วน
มันบ้อนมันคล้ายๆมามามาหายใจ
มันหายใจ เป็นวง
ใช่ไหม มามาขึ้นมาหายใจอ่ะตรงนั้นก็ฟาดเลยแหละหว่านแหเลย แล้วมันก็จะช่วยประหยัด อาค่าอาหารการกินและทำมา มีเครื่องประกอบอาชีพทำมาหากินเนี่ย